ก่อนอื่นที่พ่อจะลงไปในแต่ละเทศกาลพ่ออธิบายนิดหนึ่งลำดับของการฉลองวันฉลองแต่ละวันสําคัญไม่เท่ากันนะครับมีลำดับของการฉลองลำดับแรกนะครับของการฉลองที่ถือว่าสําคัญที่สุดนะครับพี่น้องพิจารณาง่ายๆถ้ามีการฉลองในลนนักษณะนี้นะลำดับแรกที่เรียกว่าสมโพธิเนี่ยนะครับถ้าเป็นสมโพธิเนี่ยมิจจะจะขับร้องนะครับมีการขับร้อง จะมีบทภาษีร,รุ่งโลดบทอ่านจะมีอสามบทคือสองบทนะครับแล้วก็ดึงโพลากษณนะครับแล้วก็จะมีการสวดบทพระพรทธเจ้าชีะฉะนั้นเราจะเห็นมิสาสงฆ์โพล์เนี่ยจัดเต็มนะครับถ้าพี่น้องไปดูมิสฉาจะเห็นนะครับบทอ่านรวมโพลักษณ์ด้วยมีสามบทมีการคำนองภาษีร,รุ่งโลดมีการสวดบทพระพุทธเจ้าชี้อันนี้เป็นการสมโพล ลำดับที่รองลงมาจากการสมโพระคือีการฉลองนะครับการฉลองเช่นฉลองแม่พระบังเกิดน,นะครับการฉล,นะลองนักบุญยากอบอัครสาวกนะครับฉลองนักบุญยอห์นอัครสาวกสำหรับการฉลองนื่งจากรองลงมาจากการสมโพรภเพราะฉะนั้นการฉลองเนี่ยแน่นอนเป็นความยินด,ดีเราขับร้องพระสีรุ่งโรจน์แต่บทอ่านวรวมพาสาเนี่ยมีสองบท แ้าฉลองจะดีแค่สองบทและไม่มีการสวดบทข้าระชกาชีเนะครับเพราะฉะนั้นพิเศษของการฉลองก็คือมีเ,ออเรื่องของการขับพระสิรนั่นเองนะครับส่วนลำดับที่3คือการระลึกถึงนะครับซึ่งแบ่งออกเป็นระ,ะลึกถึงบางครับและไม่บังคับบังคับหมายความว่าเ,เราประกอบพิธีกรรมนั้นนะครับแต่ไม่บังคับหมายความว่าพระสง์อาจจะประกอบพิธีระลึกถึงทนังสูตรงนี้ก็ได้หรือ อาจจะใช้มิสาวันธรรมดาก็ได้ลำดับที่4ก็คือวันธรรมดานะครับทั้งระลึกถึงแล้ววันธรรมดาก็ไม่ได้มีการขับร้องภาษิบุงโลไม่ได้มีการสวดบทพระเจ้าเช,เ,ชเชียบทบทอ่านกับบทพระาสาร่วมกันในวันธรรมดาก็มีสองบทเป็นปกตินะครับ ครับตอนนี้เราเริ่มต้นปีพิธีกรรมนะครับด้วยเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคฤริสเจ้านะครับซึ่งแน่นอนนะครับอย่างที่ได้กล่าวไว้ครั้งที่แล so, ้วว่าเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคฤริสเจ้าเนี่ยเราถือว่าเป็นการเร <t <t ิ่มต้นปีพิธีกรรมนะครับนะตั้งแต่สัตว์ที่11เป็นต้นมาเราถือว่าเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคฤริสเจ้าเนี่ยเป็นการเริ่มปีพิธีกรรมของพระศาสนานะครับแน่นอนนะครับ วันอาทิตย์สัปดาห์ที่1ของเทศกาลเตรียมรับเสด็จจะอยู่ระหว่างวันที่27พฤศจิกาถึงวันที่3ธันวาคมนะครับไม่ก่อน27พฤศจิกายนแล้วก็ไม่หลัง3ธันวาคมนะครับและจะมีระยะเวลานะครับอย่างน้อยต้องมีวันอาทิตย์4อาทิตย์นะครับก่อนวันคริสต์มาสสิ่งสําคัญก็คือความหมายครับความหมายของเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตจ้าเนี่ยพ่อสรุป สั้นๆเป็นประโยคเดียวนะครับก็คือการรอคอยการเสด็จมาของพระเยซูเจา้าพระผู้ไถ่พระผู้กอบผู้มนุษย์ให้รอแต่ว่าในการรอนั้นเทศกาลเตรียมรับเสด็จแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนที่หนึ่งคือแล้วก็คงเป็นใจความสําคัญคือเป็นการรอคอยการเสด็จมาครั้งแรกในประวัติศาสตร์หรือที่เราเรียกว่าเป็นการรอคอยการฉลองครสิสต์ นะครับมีสัญลญักษณ์ต่างๆของการลอกกอยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะที่สองนะครับพระสัจจและพิธีกรรมอย่างที่บอกมันเกี่ยวข้องกับชีวิตเพราะฉะนั้นแน่นอนพระคริย์เจ้ามาในประวัติศาสตร์แล้วแต่ถ้าในชีวิตของเราล่ะพระคริย์เจ้าจะมาในวันสิ้นปีภพจะมาในวันสุดท้ายในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเทศกาลนีน้จึงมีพระวจามีบทภพวนาที่ย้ำเตือนเรา ให้เตรียมพร้อมเพื่อที่จะรอรับเสด็จพระองค์อีกครั้งหนึ่งในวันสุดท้ายของชีวิตของเราและเป็นพิเศษในวันสิ้พิภพนะครับตอนนี้เรามาดูนะครับว่าเรามีพิธีกรรมและมีประเพณีอะไรบ้างในเทศกาลต่างๆอันแรกเลยในเทศกาลเตรียมรับเสด็จเราเข้าใจความหมายแล้วนะครับว่ามีความหมายอย่างไรนะครับตอนนี้เรามาดูนะครับเพื่อทําให้ความหมายของวันฉลองเนี่ยชัดเจน พระสัสจจะในเทศกาลเตรียมรับเสด็จจึนําเสนอบุคคล3คนหลักๆนะครับที่เป็นตัวอย่างแก่เราในการพบปัปพระคิณเจาคนแรกเลยคือประกาศศกอิสยาเป็นประกาศศกแห่งความหวังนะครับถ้าเราสังเกตนะครับพี่เรงไปรว่วมพิธีเทศกาลเตรียมรับเสด็จอ่านประกาศศกอิสยาเยอะที่สุดมากกว่าบรรดานประกาศศกทั้งหลายเพราะท่านได้ทํานายถึง พระเยูเจ้าการเังเกิดของพระองค์มากกว่านี้เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนเราให้มีความหวังในพระเจ้าสถานการณ์ในชีวิตเราณเวลานี้อาจจะมีความยากลำบากอาจจะมีปัญหาบาังปะการอาจจะมีอุปรสรรคเวลาที่เราฟังเรื่องที่พระกาสุอิสยาพูดกับเราในเทศกาลเตรียมรับสเสด็จจริงๆก็คือพระวจนะของพระเจ้าจะต้องทําให้เรามีความหวังบุคคลที่สองนะครับก็คือนบุญยอ ผู้ทำพิธีล้างหรือรรว่าวยอนแบปติสตนะครับแล้วดิยอนแบปติสสอนเรื่องอะไรแล้วุญยอนแบปติสเป็นคนเตรียมทางนะครับเตรียมทางการประกาศข่าวดีของพระเยซูเจ้านะครับเพราะฉะนั้น่อนที่พระเยซูเจ้าประกาศข่าวดีพวกจึงมาลับงพิธีล้างพิธีล้างของนบวยอนแบปติสตไม่ใช่สินล้างบาปนะครับไม่ได้เป็นการล้างบาปเพราะว่าสิลล้างบาปพระเยซูเจา้าเป็นคนตั้งนะครับแต่การล้างเนี่ย เป็นเครื่องหมายครับเพราะว่าพิธีกรรมของชาวยูหลายๆแห่งชาวยิวส์ Israel, ที่กุมราศีนี้เมันเหมือนเป็นการชําระตัวมากกว่าแต่ว่าท่านยอม์บับติสให้ความหมายว่าเป็นการเตรียมจิตใจเป็นการกลับใจ,ให,จบบให้เลิกจากบาปนะครับให้เลิกจากบาปชาระตัวเองพยายามที่จะปรับปรุงตัวเองเพื่อรอต้อนรับพระเยซูเจ้าเพราะฉะนั้นเวลาที่พระเยซูเจ้ามารับพิธีล้างจานันทบุญยอน์นท่านยอหนบอกว่า จริงๆท่านต้องล้างพระพเจ้าพระพเจ้าไม่ขวรแต่ว่าพระเยซูเจ้ามาเพื่อที่จะรับพิธีนี้ท่านท่านท,ที่พระองค์ไม่มีบาปพระองค์เป็นพระเมสสิยาห์ไม่ต้องการแก่กลบกับใจพระองค์ต้องการจะบอกต่อมนุษย์ว่าแม้พระองค์ไม่มีบาปแต่พระองค์จะขอร่วมเส้นทางกับมนุษย์ที่เป็นคนบาปและพระองค์จะเป็นตัวอย่างไม่ทำบาปแล้วก็จะเป็นตัวอย่างที่จะนำมนุษย์ไปสู่พระเจ้าไปสู่ความถูกต้อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดหลังจากที่พงค์รับพิธีรานะครับอย่างที่ในภาพนะครับพระจิตเจ้าเสด็จลงมาเป็นรูปนกพิรานะครับการที่พระจิตเจ้าเสด็จลงมาเนี่ยนะครับนักประคำพีก็ให้ความหมายว่าเป็นการเจิมพระเมสศิยาโด้วยพระจิตเจ้าเพราะฉะนั้นพระเมสศิยาคือบุคคลที่ได้รับการเจมภาษาพื้ใช้คำว่าพระพิเศเจ้าเราเรียกพระเยซูเจ้าว่าพระเมสศิอยางหรือพระพิสศเจ้าปรดายนะครับ ได้รับการเจิมพระเมื่ม่ได้รับการเจิมแล้วพระองค์จึงออกไปนะครับทาหน้าที่ของพระงแต่แน่นอนนะครับหลังรับพิธีลาพระเยซูเจ้ายังไปภาวนาจําศีลอดอาหสี40วันที่สิคืนซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากนะครับในการเตรียมการทําการของพระองค์นะครับและพระบิดาก็บอกนี่คือบทสุดที่รักของเราเสียงจากสวรรค์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับนะ ย้อนผู้ประกาศพิธีล้ในเทศกาลเตรียมรับเสร็จที่นํามาเนี่ยเพื่อจะเตือนเราว่าในเทศกาลนี้เป็นช่วงเวลาของการกลับใจเพื่อที่จะเตรียมฉลองพระคิณสมภพเป็นช่วงเวลาของการกลับใจเพื่อที่จะรับเสด็จพระองค์ในวันสุดท้ายของชีวิตของเราเพราะถ้าเราไม่ปรับปรุงชีวิตของเราถ้าเราไม่กลับใจนะครับเวลาที่พระองค์มา พบเราเป็นต้นในวันสิ้นพิพบเนี่ยเราอาจจะไม่พร้อมก็ได้นะครับประการที่3จริงๆแล้วอาจจะมีมากกว่าน,นั้นนะครับพระนางมารีนะครับและแน่นอนนะครับนักบุญยอแซมแล้วก็บุคคลในพระคัมภีร์ที่พูดถึงเป็นต้นในเหตุการณ์ก่อนการบังเกิดของพระเยซูเจา้าแต่แม่พาเป็นพิเศษแม่พาเป็นผู้พร้อมที่จะตอบรับพระประสงของพระเจาและบุญยอดแซมก็เป็นบุคคลพิเศษ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าบุคคลสําคัญเหล่านี้นะครับก็เป็นตัวอย่างที่ดีแก่เรานะรในเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคิดเจ้าจะมีวันอาทิตย์ทั้งหมด4สัปดาห์นะครับเราจะเห็นว่าหัวใจสําคัญของชีวิตคู้ชตชนไม่ว่าจะเป็นปีพิธีกรรมนะครับในเทศกาลไหนหัวใจสําคัญของเราคือการมารม่วมวิสานะครับและถ้าเรามารม่วมวิสาเนี่ยเราก็จะพบว่า เสื้อการ์ตนาที่พระสง์สมในเทศกาลเตรียมรับเสด็จเป็นสีม่วงเนะีที่พ่อได้เรียนว่าสีม,ม่วงหมายถึงความหวมังและการรอคอยการเสด็จมาข,ของพระเยซูในวันคริสต์มาสและในวันสิ้นพิโภนะครับแต่มีพิเศษเป็นว,วันอาทิตย์สัปดาห์ที่3เทศกาลเตรียมรับเสด็จเราเรียกวันอาทิตย์นี้ว่าเกาเดเตโดมินิกาหรือวันอาทิตย์แห่งความชื่นชมยินดีนะครับวันอาทิตย์แห่งความชื่นชมยินดีเพราะอะไร เพราะว่าพระคิดเจ้าสด็จใกล้เข้ามาแล้วพอเตรียมหลีพระคิดจะสมภพนะครับหลีเตรียมรับเสด็จเพื่อที่จะพูดกับพี่น้องเดี๋ยวเราจะเห็นว่ามันเชื่อมโยงกันยังไงนะฮะเพราะว่าสัปดาห์ที่3แล้วนะครับใกล้จะฉลองการมาเกิดเพราะฉะนั้นพระสัจจจก็อนุญาตนะครับให้ประทานพิธีสวมเสื้อการสุลาสีกุลานะครับสีกุลาเป็นสีม่วงที่อ่อนลงสวยงามขึ้นแช่มชื่นขึ้นนะครับ บ,บางคนก็บอกเออเป็นสีชมพูนะครับก็เป็นกุหลาบจริงๆกุหลาบมีหลายสีนะครับแต่สีกุหลาบที่ประเสริฐแจัดต้องการจะสื่อถึงคือสีกุหลาบที่ออกสีชมพูนะครับเพราะฉะนั้นจึงหมายถึงความยินดีที่พระคิตตสมพกใกล้เข้ามาแล้วนะครับหากพี่น้องเข้าไปในวัดเห็นบรรยากาศช่วงนี้ดอกไม้จะลดลงนะครับเพื่อที่จะบอกเราว่ามันเป็นบรรยากาศของการเตรียมการฉลองม,มันไม่ใช่บรรยากาศของการฉลองแต่ ในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันอาทิตย์แห่งความยินดีเนี่ยดอกไม้ก็จะมีเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าให้สอดของเพราะฉะนั้นการจัดดอกไม้การจัดสถานที่ในพิธีกรรมก็สื่อถึงการฉลองนะครับรเพราะฉะนั้นเราเห็นดอกไม้เราเห็นเลยถ้ามีดอกไม้เยอะนะครับอันนี้ต้องฉลองใหญ่แน่นอนถ้าดอกไม้วันาที่ทางทางที่เหมือนน่าจะมีดอกไม้มากแต่ว่ามีน้อยเอออันนี้เตรียมรับเสด็จหรือถ้าไม่มีเลยเอออันนี้มหาผล แม้ต่ดอกไม้ก็เป็นตัวตัวบอกนะครับตอนนี้เรามาดูนะครับในแต่ละสัปดาห์นะครับพูดอะไรบ้างนะครับเอาโพราราสายที่เป็นหลักกันแล้วกันนะครับวันอาทิตย์สัปดาห์ที่1พูดเรื่องการเสด็จมาในวันศีรษะภบของพระเยซูเจ้าในวันอาทิตย์สัปดาห์ที่2และ3เทศก,กาลเตรียมรับเสด็จพูดถึงนบุญยนต์บัพติสต์มาเตรียมจิตใจเรานะครับให้รับเสด็จพระริสศษเจ้าทั้งในการฉลองคริสต์มาสและใน สิในสัปดาห์ที่4นะครับจะเป็นพระวรสารที่พูดถึงเหตุการณ์ก่อนการบังเกิดของพระเยซูเช่นการแจ้งข่าวแกนะ่นบุญยอแซฟแจ้งข่าวแก่แม่พระหรือแม่พระเ,รเซเียลนางเอลิซาเบธนะครับอันนี้ก็เป็นพระวรสารที่จะช่วยเราให้เราเตรียมตัวเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าระยะไกลนะครับสัปดาห์ที่1ที่2เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของการเสด็จมาในวันสิบปีปกแต่พอระยะใกล้ นะครับเป็นต้นตั้งแต่วันที่17ขึ้นมาเนี่ยก็จะพูดถึงแล้วก็อาทิตย์สัปดาห์ที่4เนี่ยก็จะพูดถึงาการเตรียมการบังเกินหรือการเชงคริสมัสน,นะครับตอนนี้เรามาดูประเพณีดีกว่าพี่น้องก็จะเห็นนะครับแต่ประเพณีเนี่ย นะครับไม่ใช่ประเพณีที่เป็นพิธีกรรมแต่มันเข้ามาในพิธีกรรมเพราะฉะนั้นในพิธีกรรมไม่บังคับบางวัดจึงมีบางวัดจึงไม่มีแต่หลายๆวัดก็มีเพราะประเพณีเหล่านี้หรือความศรัทธาเหล่านี้มันมันช่วยอธิบายพิธีกรรมได้ดีขึ้นนะครับอันประเพณีแรกเลยก็คือการมีลีเตรียมรับเสด็จพระพุทธเจ้า,ามานะครับและแน่นอนมันเป็นความศรัทธาเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าไม่ได้วางไว้เป็นแท้ แล้วก็ไม่ได้แทนเทียนที่จุดบนแทน่นเพราะเป็นคนเรียนเทียนบนแท่นยังมีอยู่นะครับแต่ว่ารีนั้นอาจจะวา,างข้างๆประแทนหรือจุดใดจุดหนึ่งที่ที่เห็นได้นะครับในรนีเตรียมรับเสด็จพระคิเสตจเจ้าก็จะเป็นเป็นไม้ใบสีเขียวนะครับนะกิ่งไม้ใบสีเขียวนะครับแต่บางแห่งเขาก็เป็นอสัสดุป,ประดิษฐ์นะครับมาประกอบเป็นวงกลมคล้ายพวงมาลัย และมีเทียนสี่เล่มสามเล่มเป็นสีม่วงนะครับหนึ่งเล่มเป็นสีชมพูหรือสีกุหลาบนะครับนะจริงๆแล้วธรรมเนียมเนี่ยมันเริ่มที่บ้านก่อนนะครับคือสชนอยากจะเตรียมตัวนะครับเพราะฉะนั้นในวันที่สัปดาห์ที่หนึ่งเราก็จุดเทียนหนึ่งเล่มสีม่วงตามสีของคุณพ่อที่ใส่ที่วันอาทิตย์สัปดาห์ที่สองก็จุดเล่มที่สองสีม่วงตามสีที่คุณพ่อใส่ที่วัด อาทิตย์สัปดาห์ที่3ก็จุดสีกุหลาบอาทิตย์สัปดาห์ที่4ี่ก็จุดสีม่วงนะครับนะแต่บางครั้งเขาหาสีกุหลาบไม่ได้ก็อาจจะเป็นสีสีม่วงทั้งทั้งสีเล่มก็ได้นะครับเพราะเพราะว่าในอาทิตย์สัปดาห์ที่3นะครับบางวัดวเราจะเห็นคุณพ่อก็ใส่กสุลลาสีม่วงเพราะว่าสีกุหลาบไม่ได้บังคับเพียงแต่ว่าอนุญ,ญาตว่าใส่ได้เพื่อถ้าใส่แล้วมันก็เห็นความแตกตา่างมันก็เป็น คำสอนพิธีกรรมที่ที่เห็นได้นะครับว่าเฮ้ยอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ความื่นชมดีนะใกล้แลนะเราเตรียมตัวพร้อมหรือยังครับตอนหลังเนี่ยธรรมเนียมนี้ก็ถูกนํามาที่วัดด้วยนะครับนะมาไว้ก็มีการเซนหรีเตรียมรับเสร็จพระพยซเจ้าด้วยนะครับแล้วก็แต่การจุดเทียนเนี่ยส่วนใหญ่จะจุดก,ก่อนมิสนะครับเทียนที่จุดนะครับหมายถึงวันฉลองการมาเกิดของพระเยซูเจ้า ผู้เป็นแส,นสงสว่างสองโลกใกล้กข้ามาเน,นีเพราะฉะนั้นสัปดาห์ที่หนึ่งก็จุดเล่มเดียวพอสัปดาห์ที่2ก็2เล่มเพราะฉะนั้นคนที่มองเห็นก็ส่งผลต่อจิตใจเราได้เตรียมตัวเราได้พร้อมหรือไม่นะครับในสมัยโบราณน,นะครับถ้าเรามองดูรีอันนี้นะครับนะหรือ,อดอกไม้ที่ทําในรักษณะที่เป็นมงกุฎวงกลม,มอันเนี้ยหมายถึงชัยชนะนะครับในขณะเดียวกันยังหมายถึงความรักที่รันดอยของพระเป็นเจ้า ที่ไม่มีจุดจบสีเขียวยังหมายถึงความหวังในรักนิรันดรของพระเจ้าเพราะฉะนั้นรีดเตรียมรับเสด็จพระพิสตเจ้าเตือนใจเราว่าพระเจ้ารักเรานิรันดรน,นะครับและพงศ์ประทานพระบุตรมาเพื่อเราเทียนที่เราจุดหมายความว่าเรากําลังรอคอยการ,รกเกิดของพระบุตรนั้นรอคอยการฉลองพระริสตสมภพนะครับที่คือความหมายของรีดเตียมพระริสตสมภพที่เราเห็นทั้ง ที่วัดแล้วก็ตามบ้านนะครับอีกอันหนึ่งที่เป็นกิจศราน,นะครับนบพวารพระพิตาสมภพ eme. ในอ,อัคารสังคมักรุงเทพเราก็มีบางวัดที่ทำแต่ก่อนอื่นเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราดูเนี่ยนพาวาถ้าพูดโดยทั่วๆไปมีนพาวารเยอะนะครับนะมีนพาวารนแม่พานธิจยาวุเคราะห์ใช่ไหมครับ รบพวานนักบุญอันตนนักบุญรบพรวานของแม่พระนักบุญรบพวานเพืะอิต่จะสมภพเป็นรบพรวานของพระเยซูเจ้านะครับรบพวานคืออะไรพออธิบายนิดหนึ่งก่อนนะครับรบพวานนั้นมีจุดมุ่งหมายเพื่อภาวนาเป็นพิเศษเพื่อที่จะได้รับกาัสถานหรือเตรียมการสมโพสที่สําคัญการทํานบพวานจะเป็นลักษณะของการเตรียมจะเป็นลักษณะของความศรัทธานะครับนบพวานนั้นนะครับมาเอามาจากอะไรเอามาจากพระคัมภี มาจากพระคมปีตอนที่หลังจากที่พระเยซูเจ้าเสด็จสูส่สวรรค์แม่พระอัตรสาวกใช้เวลา9วันรอคอยพระจิตเจ้าเสด็จลงมานี่คือที่มาของนพวาลและปรากฏครั้งแรกในสมัยกลางนะครับนพวาลเริ่มที่ประเทศฝรั่งเศสและสเปนในศตวรรษที่เจ็ดน,นะครับทำไมคริสเตชนทำนพวานเรเฟกตสมพภพนพวานพปรเฟกตสมภพเริ่มวันที่16บธันวาน จบวันที่24ิก่อนเย็นวันที่24นะครับเพราะเย็นวันที่24หลังทำวัดเย็นหลัง4ี่โมงไปแล้วถือว่าเป็นวันสมโพธคริสต์มาสแล้วนะครับทำไมทำา9วันนะครับก็มีผู้ที่ทำกิจสถานีนะครับบรรดาปิตาจาร์ก็บอกว่า9วันเนี่ยเปรียบเหมือนกับเลขเ้นะฮะเลขเก้าเปรียบเหมือนกับการที่พระเยซูเจ้าอยู่ในคันของแม่พระเเดือนเพราะฉะนั้นเราเตรียมเราเตรียม สมโพธิการมันเกิดของพวกเราทำนพวันเราก็เลยทำ9วัน